สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมบียอนกะตะ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เพื่อทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน Phuket King's Cup regatta ครั้งที่ สามสิบเจ็ด โดยมีประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรมบียอนกะตะ เพื่อประทับเรือพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ซึ่งเป็นเรือที่ทรงใช้ในการแข่งขันในนามทีมวายุ หมายเลขใบเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง มีสมาชิกในทีมทั้งหมด สิบสี่ คน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงทำหน้าที่หลักสำคัญคือ Navigator หรือผู้ควบคุมทิศทางเรือ ซึ่งจะช่วยทำให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการด้วยเร็วที่สุดและปลอดภัย สภาพดินฟ้าอากาศ รวมถึงการใช้เครื่องมือ Navigator ได้อย่างเชี่ยวชาญ